เอามาช่องภาพผู้หญิงหมูใครกันอีกแล้วสวัสดียามเย็นค่ะทุกคน ทุกคนค่ะปอจะบอกว่าวันนี้นะคะปอจะพาทุกคนเนี่ยมาทำอะไรยังไม่เฉลยค่ะมาดูตรงนี้ก่อนยายแอปอนะคะกำลังทำแก่งมาฝากเจ้าแก่งแต่งไทยแต่งกะเลี่ยงอ่าแอปอนั้นก็พาดูบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะ มาเริ่มเลยทุกคน วันนี้พามาทำคั่วเม็ดเกาลัดดอยค่ะ ใครเคยเห็นบ้างคะอันนี้จะเป็นแบบเปลือกหนาเลยนะ ล้างเม็ดกันก่อนเลยนี่ จากนั้นก็พากันไปตรงนี้ค่ะแอปพาไปเอาหม้อนะคะหม้อคั่วนะ ตรงนี้เลยเขาจะแขวนหม้อคั่วไว้ตรงนี้นะคะ
ถ่ายน้องไก่ซะหน่อยหม้อคั่วสุดคลาสสิกนะคะที่มีมายาวนานมาก ไปกันค่ะหอคลาสสิกไหมเอ่ย มาถึงก็เจอพ่อแอปปอนะคะกำลังดังไฟให้เลยค่ะ วันนี้พ่อแอปปอน่ารักมากเลยนะคะ ดังไฟให้พ่อปู่สุดหล่อของเรา นี่แหละได้มาแล้วค่ะ ดังไฟเรียบร้อย จากนั้นก็ตั้งกระทะกันค่ะ ตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็รอกระทะร้อนนะคะ เพราะว่าเหล็กมันหนานะก็ต้องใช้เวลารออีกนิดค่ะ อีกนิดดีกว่า <laughs> ใส่เม็ดเกาลัดดอยลงไป นี่ จากนั้นก็คั่วค่ะ คนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยนะ ให้ความร้อนเนี่ยมันเข้าถึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแต่ควันไฟค่ะ ความร้อนยังไม่มานะ พ่อไอปอก็มายืนให้กำลังใจนะคะ บอกว่าเออเนี่ยคั่วไปจนมันดำนะ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ไอปอได้คั่วเกาลัดดอยที่มันเปลือกหนานะคะ อันนี้เปลือกมันไม่บางนะคะ นี่มันเปลือกหนาเลยพ่อก็บอกว่าแบบโอ้ไม่ทันใจเลยมันนี่เดี๋ยวพ่อเนี่ยไล่ควันให้หน่อยฮะ จากนั้นก็ว้ามาดูย่าค่ะ ตอนนี้ก็คือแกงสุกแล้วนะคะ ยาย ยายสิไม่ใช่ย่าอ่ายายบอกเรียบร้อยได้กินละ เกาลัดเรานะคะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะ พอได้ที่นะคะ พ่อไอปอก็ยกลงเลย เทเกาลัดใส่ถาดค่ะ ชดานได้มาแล้วค่ะ เกาลัดดอยของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะเอาไปให้ป้าป้าลุงลุงกินที่นู่นเลย มากินเกาลัดดอยด้วยกันไหมคะ ใครเคยกินเกาลัดดอยเปลือกหนาแบบนี้บ้างเอ่ย อยากจะบอกว่ามันร้อนอยู่นะคะนี่ เปลือกมันหนานะคะ ก็ต้องแบบขอทุบๆซะหน่อยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยหน้าตาคล้ายเกาลัด เอ่อ เกาลัด เกาลัดของอะไรอะ เกาลัดจีนอะอ่า แต่นี้เป็นเกาลัดดอยค่ะ อร่อย หวานๆนะคะ หวานๆกรอบๆอร่อยดี นุ่มๆ ไม่ใช่กรอบๆ ถ้ากรอบๆยังไม่สุกนะคะ หวานๆนุ่มๆค่ะ พุงพี่แม่ของเราก็ จัดไปเลยค่ะ คอคอกินเต็มที่เลยนะคะ พ่อปอก็บอกว่า เออเนี่ยมาด้วยมาด้วยมาด้วย <laughs> พุงพี่แม่โมอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ส่วนปอนั้นมาขอนั่งกินกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ แกะเกาลัดดอยให้ดูนะคะ ให้เห็นเต็มๆว่าเกาลัดดอยเป็นลูกแบบนี้นะคะ และก็กิน อยากจะบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ยามเย็นกับเกาลัดดอยนะคะ รู้สึกดีมากๆเลยแต่ปอนั้นจะขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคน แต่ก่อนที่จะลาไปเนี่ยปอก็เอาเกาลัดดอยนะคะ ไปให้ ยายผู้น่ารักของแอปปอกินต่อนะคะ ยายบอกว่ายายยังไม่ได้กินเลยแอปปอเออเออลืมลืมยายลองชิมดูเป็นยังไงยายบอกเออรู้สึกดีอร่อยดีนะเนี่ยเกาลัดดอยปอก็กอดยายซะหน่อยนะคะ <laughs> ยายบอกโอ๊ยจะไปมาใกล้นักแล้ว จากนั้นก็จะไปไล่น้องไก่ค่ะน้องไก่จะขึ้นมากินแกงบ๊ายบายไปละ